สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปคุยกับเชฟวาดเจ้าของ Product ส้มหมูร้อยเอ็ด จากร้อยเอ็ดถึงอเมริกา เราไปดูกันว่าเส้นทางชีวิตของผู้หญิงเก่งคนนี้เป็นอย่างไรบ้าง รวมไปถึงคำแนะนำดีๆสำหรับคนที่อยากจะมาอเมริกา ไปคุยกับเชฟวาดกันเลยค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะเชฟวาด
สวัสดีค่ะ
เชฟวาดนี่มาจากจังหวัดอะไรคะ
ร้อยเอ็ดค่ะ
มาอยู่ที่นี่กี่ปีละ
อ่าประมาณปีพศสองพันสิบหกประมาณแปดเก้าปีได้ค่ะ
แปดเก้าปีแล้วเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
อ่าแล้วเรามาตอนแรกนี่คือเรามายังไงอะ
มาเป็นวีซ่า อี ทู ค่ะวีซ่านักลงทุน
เป็นนักลงทุนมา
ใช่ค่ะเป็นวีซ่า
คือคือเรามาทำ
อี ทู ค่ะมาทำครัว
ออกมาทำครัวให้กับร้าน
การ้านค่ะ
แล้วคือเรามันการที่เราจะได้วีซ่า อี ทู เหมือนเชฟวาดเนี่ยมันต้องมีประสบการณ์หรืออะไรยังไง
ใช่ค่ะมีประสบการณ์ในด้านโรงแรมอ่าที่เขากำหนดไว้ห้าปีค่ะ
อ๋อห้าปี
ค่ะแต่ว่าหนูมีประมาณสิบสิบกว่าปีได้ละค่ะสิบ
อ๋อทำคือเราทำมาอยู่แล้ว
จ้ะ ค่ะใช่ทำ
แล้วก็คือ
ด้านโรงแรมมาตลอดนะคะ
แล้วคือในการเป็นเชฟของเราเราเรียนมาจากที่เมืองไทยเลยถูกไหม
ใช่ค่ะค่ะ
แล้วพอมาเราก็คือมาทำครัว
ก็มาทำครัวค่ะมาเรียน
การขอวีซ่า อี ทู นี่ยากไหม
เอ่อในในเคสของหนูเองนะคะไม่ยากค่ะเพราะว่าเดินเรื่องเดือนตุลาจำได้ว่าเดือนตุลาต้นต้นเดือนแต่บินธันวาจ้ะ
อันนี้ก็คือเราต้องรู้จักกับเจ้าของร้านที่เขาจะมาลงทุนใช่ไหมคือเรารู้จักกับเขามาอยู่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อเป็นเพื่อนติดต่ออีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนต่อเพื่อนค่ะ
อ๋อเพื่อนต่อเพื่อนก็คือเขาหาคน
ใช่ค่ะเป็น ใช่ค่ะเขาหาคนเป็นเหมือนเป็นพี่ชายที่เคยทำศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ด้วยกันนะคะ
ที่จะมาทำ แล้วก็คือพอมาก็คือทำร้านอาหารไทย
ก็ ใช่ค่ะมาก็ทำร้านอาหารไทยเลย
พอเรามาที่อเมริกาเนี่ยอเมริกามันใช่อย่างที่เราคิดไหมคือแบบมัน
ไม่เลยค่ะไม่คนละอย่างเลยค่ะคือแบบอยู่ที่เมืองไทยก็อีกแบบหนึ่งมาถึงอเมริกาก็อีกแบบหนึ่งค่ะ
ที่เราคิดไว้ในหัวว่าแบบตอนที่เราอยู่เมืองไทยอะเราคิดไว้ว่ายังไง
โดยที่แบบ อูแบบ perfect คิดแบบโหสวยงามเป็นเมืองเมืองมหาอำนาจเป็นเมืองที่เออว่าต้องจะต้องมาอีกประเทศหนึ่งที่ต้องมาให้ได้นะคะก่อนหน้านี้ก็ไปอังกฤษอะค่ะ
อ๋อ
เดินเรื่องไปอังกฤษใช่แล้วทีนี้ก็พอกลับมาเราก็กลับไทยแล้วก็เราก็มาเจอพี่อีกคนหนึ่งก็เลยต้องเดินเรื่องมาที่นี่อเมริกากับความความวาดหวังไว้ว่าโอ้คงสวยแน่เลยคงแบบอะไรคงดีมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พอมาแล้วเป็นไงไอ้เอาเอาแว็บแรก
โอ้โหต่อสู้ต่อสู้ทุกอย่างเลยค่ะต่อสู้แบบดิ้นรนทุกอย่างแม้กระทั่งเอ่อการสอบใบขับขี่ก็ต้องสอบเอาเองหรือว่า
อืม
สอบขับก็ต้องสอบเอาเอง คือทุกอย่างคือพึ่งพาตัวเองหมดเลยค่ะ
เอ่อตอนที่เราได้เตรียมตัวมาที่อเมริกาเราเตรียมตัวแบบพร้อมไหมพร้อมมาหรือว่าเฮ้ยฉันเก็บกระเป๋าแล้วฉันมาเลย
อ
คือมันแบืบเร่งด่วนไหม
ม เร่งด่วนค่ะ ภายใน สาม เดือนเองค่ะที่
ก็คือต้องมาเลย
ที่วีซาผ่าน เพราะว่าตอนนั้นก็ยังทำงานอยู่ที่โรงแรมอยู่นะคะ ทำงานอยู่ที่โรงแรม
อืม
สุดท้ายก็เลย ก็คือ Chatrium
อืม
Chatrium Hotel
ถ้าเราแบบย้อนเวลากลับไปได้อะเราจะเตรียมตัวให้มัน
เยอะกว่านี้ค่ะ เตรียมตัวเยอะกว่านี้มาก เพราะว่ามันเป็น ว ระ ระ ระยะเวลาที่สั้น แล้วก็ห่างลูกมา ทิ้งลูก ทิ้งลูกมาตั้งแต่เขายังเล็ก ๆ เลยค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วเรา แล้วมาที่นี่เราก็ทำงานตลอด ๆ ๆ แต่ แต่เราก็คอยซัปพอร์ตข้าง ข้างหลังของเขา
ว่าเตรียมตัวมีเวลาเตรียมตัวนานๆจะเตรียมตัวยังไงอะให้มัน
อุ๊ย จะเตรียม <chuckles> เตรียมตัวเตรียมใจ คือเตรียมทุกอย่าง คือแบบว่าให้มัน work กว่านี้ค่ะ ให้มันแบบว่า ให้ไม่คิดถึงบ้าน แต่ว่าก็
อืม
แต่ก็คิดถึงบ้านนะคะ แต่พูดถึง
คือเป็นเรื่องใหญ่ของเราที่เราคิดถึงบ้าน
ใช่เพิ่งจะได้กลับ ปีที่แล้วอะค่ะ
อ๋อ
อืม มัน มันก็ไม่พอค่ะ <chuckles>
กลับไปนานไหมสองเดือน
สองเดือนสองเดือนมันก็ไม่พอค่ะ มันทำอะไรยังไม่เสร็จเลย สองเดือนมัน
อืม
ซึ่งมันก็ยัง คือมันกลาง กลาง ๆ คือมัน มันแบบว่าสั้นเกิน แต่ว่าเราก็ด้วยหน้าที่การงานที่เราอยู่ที่นี่อะเนาะ มันก็ต้องบิ
อ่า
บินกลับมาด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ ส ใช่ค่ะ
ถ้าจะให้เราแนะนำอ่ะคนที่อยากมา
อือฮึ
อย่างยุ้ยที่สัมภาษณ์ไปนั้นก่อน <chuckles> บอกว่า
อือฮึ
ให้ควรจะมาถ้าให้เชฟวาดแนะนำคนไทยที่อยากมาเนี่ยควรจะมาอยู่ที่นี่ไหม
อืม เอ่อ พูดถึงในเรื่องการ การที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือแบบเรื่องเงินน่ะมาหาได้ค่ะ คือต้องขยัน
อืม
ต้องขยันแล้วก็อดทนเท่านั้นนะคะ ถึงจะ ถึงจะ ถึงจะมาได้ แล้วก็แต่ถ้าคนที่ไม่อดทนหรือว่า เอ่อ นิด ๆ หน่อย ๆ ก็คิดถึงบ้านแล้ว
อืม
เขาก็อาจจะอยู่ไม่ได้ แต่สำหรับเราแล้ว
อืม
เราออกมาสู้ คือมาแล้วค่ะ ต้อง ต้องสู้ให้ได้ค่ะ ต้อง
อืม
ต้องอยู่ที่แบบว่า ในฐานะที่เราไม่มีญาติพี่น้องอยู่ที่นี่เลยค่ะ เราต้องพึ่งพาตัวเราเองให้มากที่สุด
อืม เวลาที่เรามาอยู่ใหม่ๆอ่ะเราต้องปรับตัวยังไงบ้างอ่ะ
ปรับเยอะมากค่ะ <chuckles> ปรับเยอะมาก ปรับทั้งอากาศ อา อากาศหนาว ทั้งที่เราไม่เคยเจออากาศหนาวมาเลยค่ะ ปรับกับเพื่อน ๆ ปรับกับสภาพแวดล้อมทุกอย่าง
อืม
อ่า อย่างการอยู่ การกิน หรือว่าแม้แต่เวลาค่ะ
คิดถึงบ้านไหม
คิดถึงค่ะ คิดถึง
ต้องใช้เวลาประมาณกี่ปีเราถึงจะไม่คิดถึงบ้านแล้วหรือว่าตอนนี้ก็ยังคิด
ตอนนี้ก็ยังคิดถึงค่ะ คิดถึงอยู่
แล้วอนาคตของเราเคยวางแผนไหมว่าเราอยากอยู่ที่นี่ถาวรหรือว่าเราแบบเก็บเงินกลับบ้านกลับเมืองไทย
อ่า ตอนนั้นตั้งเป้าว่าจะ เก็บเงิน พอเก็บให้ได้ตามเป้าแล้ว แล้วก็เราจะกลับไปไอ้ที่บ้าน แต่เผอิญว่าเราชอบที่นี่ไปแล้ว เราก็เลยตั้งธุรกิจอยู่ที่นี่ค่ะเพื่อจะ
อ่า อือฮะ
เพื่อที่จะอนาคตของลูกค่ะ
อยากให้ลูกได้อยู่ที่นี่เพื่อลูก
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนยุ้ยเลย <laughs> เราลูกเลยอะค่ะ
สู้ทุกอย่างเพื่อลูกเลยค่ะ ว่าเรา อนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะค่ะ เราก็สู้เพื่อเขา อืม ไม่รู้สิ <chuckles> ก็ <chuckles> ถ้าพูดเรื่องลูกนี่คิดถึง อืม จะร้อง อืม
อันนี้เขาอยู่ที่
ใช่ อยู่ที่นี่ด้วยคนหนึ่ง
ที่นี่ด้วยคนหนึ่งแล้วก็มีที่เมืองไทยอ๋อ
แล้วก็ใช่ค่ะเป็น เกิดที่นี่คนหนึ่ง แล้วก็ที่ไทยคนหนึ่ง
อ๋อ ก็คือหมายถึงว่าเราสุดท้ายเราจะพาเขามา
มาค่ะ มา เพราะว่าตอนนี้ทำเรื่องอยู่
จะพาเขามา
เขาก็
อ๋อ
เป็นผู้ติดตาม Green Card เป็นผู้ติดตาม อืม
อืม
อือฮึ <chuckles>
ยากเนอะอ๋อ
จะร้อง <chuckles> เออ เขาห่างกันนานค่ะ สิบ ประมาณ ส เขา สิบห้า แล้วตอนนี้ อืม
อ๋อก็คือโต
เขาเป็นสาวเป็นโตแล้ว
แล้วพอดีตอนที่เอ่อดูใน Facebook นะจริงๆเราไม่เคยตัวเจอตัวจริงมาก่อนแต่ว่าเหมือนเหมือนคล้ายๆว่าเหมือนเจอนะเพราะเราก็ดูใน
ค่ะๆ
Facebook แล้วเราก็เห็นว่า
ค่ะ อะฮะ
คนเนี่ยสั่งของจากน้องเชฟวาดเนี่ยแบบเยอะมากแล้วก็คนแบบรีวิวแบบทำไม่ทันอ่ะเนาะ
มาก ใช่ค่ะ ทำไม่ทันค่ะ
ทำไม่ทันเลยแล้วทีนี้คือตัวเองอะก็เป็นคนหนึ่งที่อยากกินก็เคย
เคยสั่ง
เอ่อ message ไปบอกนะว่าแบบอยากจะกินปลานะแต่ยังไม่ได้ทำนะในตอนนี้เพราะตัวเองไม่ได้กินเนื้อหมูอะไรแต่แบบ
ค่ะ อะฮะตามไม่ได้ทำค่ะ อะฮะ
พอเห็นแล้วแบบเอออยากคุยด้วยว่าไปเอาไอเดียนี้มาจากไหน
อ๋อ มันมี เอ่อ ไอเดียมาจากผู้ใหญ่ที่อยู่เมืองไทยค่ะ คือว่าโตมากับ อ่า ผู้เฒ่าผู้แก่ เอา พ่อแม่ก็อาจจะไปทำงานที่เมือง กรุงเทพเนาะ แล้วก็เอาหลานเนี้ยไว้กับตากับยาย ซึ่งตากับยายก็สอนมาตลอดว่า เออ ให้ดิ้นรนกับ ด้วยตัวเองนะ ทำของ อะไรอย่างงี้ เราก็รู้รักมักจำด้วยอะค่ะ ก็เลยต้อง
ก็คือมีสูตรของเราอยู่แล้ว
ค่ะ มีสุมี มีสูตรของคุณยาย คุณ คุณตา คุณตาด้วยค่ะ
อ๋อ <laughs>
<chuckles>
เอ่อจุดเริ่มต้นดีกว่าพอเราคิดว่าแบบเฮ้ยฉันจะมาทำไอ้แหนมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไปหาลูกค้าที่ไหนอะ
จุดเริ่มต้นเลยคือ ที่ทำก็คืออยู่บ้าน เราก็ไม่ได้มีหน้าที่อะไรที่จะออกมา มา มาดูร้านอาหาร ทำร้านอาหารได้ อะไรอย่างงี้ค่ะ แต่ก็คืออยู่บ้านด้วยแรงบันดาลใจอะไรสักนิดหนึ่งแหละ ก็กระตุ้นขึ้นมาว่า
อยากจะทำ
อืม ฉันจะต้องทำตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ตีตลาด ตีแตก ตีลูกค้าว่า เออ คนไทยเขาชอบกินอะไร คนไทยเขาชอบกินแบบไหน แล้วก็ เอ่อ ส่วนมากก็จะเป็นวัยลงวัยรุ่น อย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องมีปาร์ตี ทุกบ้านจะต้องมีเหล้า มีเบียร์ มีอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว มันก็เป็น กลายเป็นกับแกล้มค่ะ
อืมอืมคนไทยเนาะคิดถึงบ้าน
ใช่ ใช่ คิดถึงบ้าน
ไม่แต่เราไปหาลูกค้ายังไงอะคือแบบพอเราทำแล้วอะ
อ่า อันนี้คือตามปากต่อปากของลูกค้าค่ะใช่
ปากต่อปากเลยเหรออืม
ถ้า ถ้าจุดสุดรว จุดศูนย์รวมจริง ๆ อะก็จะ เพื่อนกับเพื่อน แล้วก็ที่ทำงานด้วยกันที่
อ๋อแล้วก็คือบอก
เอ่อ ค่ะ บอกต่อ
คุยต่อๆกันไป
เพื่อนร้านอาหารที่เปิด ก็จะมี บ้านมีเพื่อนเยอะค่ะ ที่เปเปิดร้านอาหารด้วย
อืม
แล้วก็จุด จุดสวมรวมจริง ๆ ก็คือไทยนูน อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็น
อืมอืมตามตามร้านอาหารที่มีคนรู้จัก
ตามตามร้านอาหารค่ะ
ถึงตอนเนี้ย ไม่ได้ทำไม่ต้องทำงานธรรมดาก็ได้แล้วไหมเพราะว่าอันนี้ก็ทำไม่ทันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าทำเฉพาะแหนมนี่ก็ไม่ทันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ก็ ค คือทำบ้างแก้ ส แก้ เราแก้เซ็ง อย่างงี้ค่ะ คือ คือว่าไม่เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งไม่ได้อะค่ะ
อ๋อทำ <laughs> ทำงานตลอดนะ
มันกลายเป็น เออถ้าแบบ ใช่ แบบมันคือต้องทำตลอดค่ะ ต้องทำแบบ เอ่อ ไม่รู้สิ แต่ว่าคือตื่นขึ้นมานี่ก็ต้อง ต้องทำอะไรแล้ว ต้องวางแผนแล้วค่ะว่า เราจะต้อง ท ทำอะไร อย่างงี้ค่ะ
อ๋อ
<chuckles>
เป็นชอบทำงาน
ใช่ค่ะ ชอบ ชอบ ชอบทำงานตั้งแต่
ทำงานมาตั้งแต่เด็กเลยไหม
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ เอ่อ จำความได้ก็คือ สิบสอง ขวบ
ทำเลย
ค่ะ ขึ้น ขึ้นกรุงเทพ
แล้วทำไมเราถึงอยากมาเป็นเชฟล่ะตั้งแต่ที่เมืองไทยเลยอะแบบทำไมทำไมอยู่ดีๆก็ไปเรียนเป็นเชฟอะไรเงี้ยคือ
ทค่ะต เอ่อ อยู่ดี ๆ ที่เรียนเป็นเชฟ ก็คือแรงบันดาลใจมาจากน้าที่ ที่เป็น อ่า น้องสะ ชายของแม่ เขาเป็นเชฟใหญ่อยู่ที่ อ่า Executive Chef อยู่ที่เลอบัว ด้วย ด้วย ด้วยความที่เขาสอนเรามาตั้งแต่ อ่า สิบ สิบ ขวบเลยค่ะ นั่นแหละ แล้วก็เขา
อืม
ตอนนี้เขาก็มีธุรกิจอยู่ที่อังกฤษ ค่ะอยู่ที่อังกฤษ
อ๋อ
สอง สาขา
ก็คือเหมือนกับว่าเขาแนะนำไหมว่าให้เรียน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาบอกว่า เออ คือเรียนไว้ก็ไม่เสียหาย แล้วก็คืออะไรที่เราพอที่จะ สร้างชีวิตได้ หรือว่า เอ่อ ดำรงชีวิตได้ค่ะ ก็ในด้านที่เราชอบด้วยค่ะ เชฟ ค่ะ
แล้วเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะแบบได้มาอยู่ตรงเนี้ยมาอยู่ที่อเมริกา
ไม่ค่ะ ครั้งแรก ครั้งแรกจะไปตกที่อังกฤษด้วยซ้ำค่ะ แต่ว่า
อืม
ไม่ชอบ
อ๋อทำไมถึงไม่ชอบขอนิดนึง
ชอบไม่ชอบค่ะ เพราะมันเมืองผู้ดีเกิน
<laughs>
<laughs> มันเมืองผู้ดีเกินค่ะ แต่ว่า กัน <chuckles> อันนี้เป็นสายแบบ
บ้านๆเนาะ
บ้านๆ เป็นเป็นบ้านนอกค่ะ
เออ
เป็นสายแบบเด็กน้อย เออ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เอออยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่
work กว่า
ชอบค่ะ ชอบเป็น
ตอนนี้ชอบ
ใช่ค่ะ ตอนที่จริงมาใหม่ ๆ อยู่ Vancouver นะคะ แล้วก็เราก็ย้ายมา
อืม
ย้ายย้าย
ถ้าเกิดว่าตอนนี้แบบเชฟวาดไม่ได้มาทำงานเป็นเชฟอยู่ที่นี่แล้วเราอยู่เมืองไทยอ่ะชีวิตเราจะเป็นยังไงอ่ะคิดว่า
อืม ค่ะ เอ่อ น่าจะไม่ ยังไม่โอเคค่ะ ตอนที่อยู่เมืองไทยว่าก็เป็น เอ่อ อยู่ตำแหน่งใหญ่เหมือนกันนะคะ แต่ตำแหน่งครัวเอ่อ
เป็น
ค่ะ เป็น
เชฟ
ใช่ เป็นเช เชฟ เป็นครัวไทยอะค่ะ แต่ว่า เงินเดือนไม่เหลือค่ะถึงอย่างเซอร์
อืม
service charge เท่าไรก็ไม่เหลือ เพราะว่า อ่า อาทิตย์หนึ่งหยุด สอง วัน หาโปรแกรมเที่ยวแล้ว มันก็ซึ่งมัน <chuckles> ซึ่งมันก็ เรา เรา เพื่อนชวนมา ปา มา มา ป
มีเพื่อนเยอะเมืองไทยอย่างงี้
ใช่ค่ะเพื่อน
เลยชวนกันเที่ยวอย่างเงี้ยมั้ย
ใช่ ที่เมืองไทยก็เพื่อนเยอะอีก
อืม
มาที่นี่ก็ เยอะอยู่ค่ะ แต่ว่า
เรายังได้เงินเยอะ
เรายังได้ทำงาน ยังได้ ยังได้อะไรเยอะ ยังได้แบบ
ได้เยอะกว่าที่นู่นก็เลย
เยอะเยอะกว่ามากค่ะ เยอะกว่า
ก็คือที่นี่ดีกว่า
ใช่ใช่ค่ะ
ความสุขทุกวันนี้ของเราคืออะไรอะที่อยู่ที่นี่อะเราชอบที่นี่แล้วแต่แบบมันความสุขอะมันคืออะไรอะตอนเนี้ย
ช ที่นี่เหรอคะ ที่อเมริกาใช่ไหมคะ
อ่าใช่
คือเสรีภาพดี แล้วก็ เท่าเทียมกำ เท่าเทียมกันหมดเลย เออ แม้จะเป็นคนอะไรก็ช่าง ก็เท่าเทียมกันค่ะ
เรารู้สึกว่าเราอยู่เมืองไทยมันไม่เท่าเทียมเหรอ
ไม่เท่าเทียมหรอกค่ะ มัน เขาอาจจะระดับ เราอาจจะระดับล่าง แล้วเขา
เหมือนคนอาจจะชอบดูถูกอะไรอย่างงี้ไหม
ทำไมเรา ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ในความที่เราแบบเป็นผู้หญิงเก่งอะ
อะฮะ
อะไรที่ทำให้มันเราแบบเก่งสู้ไม่ท้อเรา
ลูกค่ะ ลูกทั้งนั้นเลย ลูก ลูก ลูกอย่างเดียว เพื่อ เพื่อเขา เพื่อเขาเลยค่ะ ไม่มีอะไรแอบแฝงอย่างอื่น
ก็คือทำเพื่อลูก
ลูก อืม เนี่ยเห็นไหม จะร้อง
<laughs> จะร้องไห้อีกแล้วเดี๋ยวไม่คาร้องไห้เดี๋ยว
<chuckles> เอ อ เออ
ให้เชฟวาดแนะนำคนที่อยากจะมาเนี่ยจะมีอะไรแนะนำไหมจากประสบการณ์ตัวเองอะ
ก็มีค่ะ ก็แนะนำให้ ให้พี่ ๆ หรือที่เมืองไทยอะค่ะ ก็มากันเยอะ ๆ แล้วก็ อ่า ในความเป็นจริงก็มาสู้ฝันกัน มาสร้างฝันกัน เมืองไทยเราอาจจะ เงินเดือนแค่นี้มันอาจจะไม่พอใช้สำหรับการใช้จ่ายในครอบครัวของเรา แต่ถ้าเรามาที่นี่แล้ว เอ่อ เงินบาทที่นี่เขามีค่ามาก
แต่เราก็ทำงานเยอะด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเราต้องทำงานเยอะนะคะ ถึง เราถึงจะได้ระดับเยอะ แต่ว่าถ้าเราทำน้อย
อืม
มันอาจจะไม่พอใช้ในการ ภาษีเอย ค่าเช่าบ้านเอย ค่ารถเอย ค่า ทุกอย่าง everything ค่ะ
อืม
ค่าโทรซ่งโทรศัพท์อะไรก็ว่าไป
อืมอืม
ค่ะ นั่นแหละค่ะ ทุกอย่างคือเป็น ถ้าเราขยันจริง ๆ อะค่ะ หาได้แน่นอนค่ะ
อืมโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณเชฟวาดมากๆนะคะสสละเวลานะ
อืม <chuckles> ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ในการทำแหนมมาขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ